คุณกำลังรับฟัง สวทสกลนคร สื่อสร้างสรรค์ สร้างคุณค่า สร้างศรัทธาต่อปวงชน เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
สนใจติดต่อโฆษณาสินค้าและบริการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์องค์กร โทร ศูนย์ สี่สองเจ็ดหนึ่ง สองแปดหนึ่งหก บริการครบวงจรโดยทีมงานมืออาชีพด้านการประชาสัมพันธ์ในจังหวัดสกลนคร
วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันหกสิบเก้า เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาไปเลือกตั้งผู้แทนราษฎร เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เลือกตั้งสสอันเดียวกันฮะละเบอเป็นหน้าที่เป็นสิทธิของพ่อแม่พี่น้องชาวสกลนคร เป็นสิทธิเป็นหน้าที่ของพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ท่านต้องไปใช้สิทธิ์เด้อเลือกเอาผู้ที่เฮาคิดว่าใครว่าจบว่าดี เลือกเอาพรรคที่เฮาคิดว่าดีมาก ไปเลือกไปกาเอาให้เพิ่นไปเฮ็ดหน้าที่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในสภาผู้แทนราษฎร ไปเลือกในหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่หันเอาบัตรประชาชนไปพร้อมเด้อเลือกเอาคนที่จบที่ดี ไปเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องเฮาเอาให้ดีมากได้แนวใดก็ได้ละเบ้อ
คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการส สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสกลนคร เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะ ก็ถือว่าในส่วนของรายการรอบบ้านผ่านเมืองสกลวันนี้นะคะ ก็มาเจอกับคุณผู้ฟังเช่นเคยค่ะ ในช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณถึง สิบสองนาฬิกานะคะ วันนี้ดิฉันอุไรลักษณ์จุลนีรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินในรายการของเราในวันนี้นะคะ กับช่วงของเกาะติดเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการออกเสียงประชามติ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะมาถึงนี้นะคะ ในวันอาทิตย์ที่ถือว่าเป็นวันพักผ่อนของหลายๆท่านหลายๆครอบครัวนะคะ ก็มี เอ่อเวลานะคะสำหรับการออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเราค่ะ ตั้งแต่ช่วง แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นที่หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่นะคะ คิดว่าหลายท่านคงจะตรวจสอบรายชื่อของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่ง ทางกกต.เองนะคะ ได้มีหนังสือแจ้งเจ้าบ้านนะคะ ไปยังครัวเรือนทุกครัวเรือน เพื่อเอ่อเป็นการแจ้งข้อมูลนะคะ ว่าในครัวเรือนของเรานั้นมีผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการออกเสียงประชามติในครั้งนี้ กี่คนนะคะ และหน่วยเลือกตั้งของเราอยู่ที่หน่วยเลือกตั้งไหนนะคะ แล้วก็ลำดับของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็จะมีในหนังสือแจ้งเจ้าบ้าน แต่ถ้าหากว่าสะดวกหน่อยก็คือท่านมีแอปพลิเคชัน Smart Vote ของทางกกต.ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ในแอปพลิเคชัน Smart Vote ให้เราเช็คได้นะคะ ตั้งแต่ในส่วนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง และออกเสียงประชามติรวมทั้งข้อมูลของผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในเขตเลือกตั้งของเราด้วยนะคะทั้งเจ็ดเขตของสกลนครแบบนี้ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะว่าผู้สมัครในแต่ละเขตหรือว่าผู้สมัครในเขตเลือกตั้งของเราเนี่ยมีใครบ้างนะคะผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote นะคะ ขอประชาสัมพันธ์ก่อนที่จะเข้าสู่สาระของเราก่อนนิดหนึ่งนะคะทางกรมทางหลวงค่ะขอเชิญชวนผู้สนใจเข้าร่วมการประชุมเพื่อสรุปผลการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมทางแยกต่างระดับแยกบ้านธาตุนาเวงในวันศุกร์ที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาที่หอประชุมจามจุรีสองมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะคะคุณผู้ฟังสามารถที่จะยืนยันเข้าร่วมการประชุมหารือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ดนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอีกกิจกรรมของทางกรมทางหลวงนะคะที่มารับฟังความคิดเห็นเสียงสะท้อน กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ที่อาจจะมีผลกระทบนะคะในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมนะคะถ้าหากว่ามีการก่อสร้างทางแยกต่างระดับแยกบ้านธาตุนาเวงนะคะในวันที่หกกุมภาพันธ์นะคะตั้งแต่ช่วงเวลาหกนาฬิกาสิบตั้งแต่เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะคะที่หอประชุมจามจุรีสองมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครค่ะ วันนี้กับช่วงของเกาะติดเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการออกเสียงประชามติแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะจะพาคุณผู้ฟังไปติดตามนะคะว่าความเหมือนหรือความแตกต่างการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการออกเสียงประชามติในวันที่แปดกุมภาพันธ์เนี่ยมีความเหมือนแตกต่างกันอย่างไรนะคะ นะคะซึ่ง ในการใช้สิทธิ์ของพี่น้องประชาชนในครั้งนี้นะคะเราจะได้ทั้งการเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติในหน่วยเลือกตั้งเดียวกันด้วยนะคะมาดูตั้งแต่เรื่องของการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะคุณสมบัติค่ะก็มีสัญชาติไทย ถ้าหากว่าเป็นผู้ แปลงสัญชาตินะคะต้องได้รับสัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่าห้าปีมีอายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีในวันเลือกตั้งมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งมาแล้ว เป็นเวลาไม่น้อยกว่าเก้าสิบวันนับถึงวันเลือกตั้งนะคะตัวนี้จะเหมือนกันค่ะกับการคุณสมบัติของการออกเสียงประชามตินะคะ ตัวที่สองก็คือบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ผู้ที่เป็นภิกษุสามเณรนักพรตนักบวชนะคะผู้ที่อยู่ในระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งไม่ว่าคดีนั้นจะถึงที่สุดแล้วหรือไม่ ผู้ที่ต้องคุมขังอยู่โดยหมายของศาลหรือโดยคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายผู้ที่วิกลจริตจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบนะคะคุณสมบัติเหมือนกันค่ะสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการออกเสียงประชามตินะคะ ตัวต่อมาค่ะก็คือวันออกเสียงนะคะวันออกเสียงประชามติและวันเลือกตั้งใช้วันเดียวกันค่ะวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเหมือนกันนะคะ ตัวต่อมาค่ะ หน่วยเลือกตั้ง สถานที่เลือกตั้งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไปตามคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งกกต.เขตเป็นผู้กำหนดเป็นผู้ประกาศนะคะในส่วนของการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ก็จะเหมือนกันนะคะในส่วนของการออกเสียงประประชามติก็เช่นเดียวกันนะคะ แต่ที่จะแตกต่างกันก็คือการลงคะแนนนะคะการลงคะแนนเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะซึ่งการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะก็จะมีการลงคะแนนเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรนะคะซึ่งตัวนี้ได้ได้ดำเนินการไปตั้งแต่เรื่องของการลงทะเบียนยี่สิบมกราเอ่อยี่สิบธันวาคมหกแปดถึงห้ามกราคมหกเก้านะคะ การลงคะแนนเลือกตั้งก็ ในส่วนของการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะก็ สถานที่วิธีการ แต่ละประเทศกำหนดนะคะขึ้นอยู่กับในส่วนของสถานทูตแต่ละประเทศนะคะบัตรเลือกตั้งนะคะก็คือการส่งบัตรเลือกตั้งมานับคะแนนในประเทศไทยตามเขตเลือกตั้งซึ่งในส่วนของผู้ที่ ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรนั้นคิดว่าหลายท่านใช้สิทธิ์กันเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนบัตรนะคะก็จะถูกส่งกลับมาในประเทศนะคะเพื่อไปยัง เขตเลือกตั้งต่างๆที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ได้ลงทะเบียนไว้อยู่ในพื้นที่ภูมิลำเนา ตามที่ลงทะเบียนนะคะบัตรก็จะตามไปด้วยนะคะ ในส่วนของการออกเสียงประชามตินะคะ ในส่วนของการลงคะแนนออกเสียงนอกราชอาณาจักรนะคะถูกกำหนดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สามถึงห้า มกราคมที่ผ่านมานะคะในการลงคะแนนออกเสียงนะคะก็จะเป็นไปตามที่ สถานทูตได้จัดสถานที่และวิธีการแต่ละประเทศกำหนดนะคะในส่วนของบัตรออกเสียงนะคะบัตรออกเสียงจะนับคะแนนในต่างประเทศหลังจากปิดการลงคะแนนในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ก็จะถือเอา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นเวลาในประเทศไทยนะคะ และต้องนำบัตร นะคะต้องนับคะแนนให้เสร็จภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากปิดการลงคะแนนในประเทศไทยนะคะจะต่างกันนิดนึงนะคะสำหรับการออกเสียงประชามตินอกราชอาณาจักรนะคะก็จะนับคะแนนที่ ใน แต่ละหน่วยของแต่ละประเทศเลยนะคะออกเสียงก็จะนับคะแนนกันในต่างประเทศหลังจากปิดการลงคะแนน ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะนี้จะถือเวลาของประเทศไทยของเรานะคะ ตัวต่อมาค่ะที่มีความเหมือนและแตกต่างกันก็คือในส่วนของ เอ่อ การแจ้งเหตุนะคะการแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะก็จะมีในส่วนของการเลือกตั้งนะคะ เป็นการแจ้งเหตุก็คือก่อนวันเลือกตั้งเจ็ดวันก็คือระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หลังวันเลือกตั้งก็คือเก้าถึงสิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะสำหรับการเลือกตั้งนะคะ ในส่วนของการออกเสียงประชามตินะคะการแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์ในการออกเสียงประชามติก่อนวันออกเสียงนะคะก็คือเอ่อหลังวันประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติ ระหว่างวันที่สิบสี่มกราคมถึงเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเวลาจะยาวนานกว่านะคะในส่วนของ การแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์ ออกเสียงประชามตินะคะ ตั้งแต่สิบสี่มกราคมถึงเจ็ดกุมภาพันธ์นะคะและ หลังวันออกเสียงก็คือเก้าถึง สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะก็จะมีในส่วนของห่วงเวลาที่อาจจะแตกต่างกันบ้างนะคะในส่วนของการออกเสียงประชามตินะคะและก็การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะในส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย การแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนเจ็ดวันเลือกตั้งแล้วก็หลังเจ็ดวันเลือกตั้งนะคะก่อนก็คือหนึ่งถึงเจ็ดกุมภาพันธ์และหลังก็คือเก้าถึงสิบห้ากุมภาพันธ์นะคะในส่วนของการออกเสียงประชามติ ก็จะเริ่มตั้งแต่สิบสี่มกราคมถึงเจ็ดกุมภาพันธ์เป็นวันก่อนออกเสียงประชามติและหลังวันออกเสียงประชามติคือเก้าถึงสิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะในส่วนของ เอ่อการแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนั้นเราสามารถแจ้งได้ด้วยตนเองหรือ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Smart Vote อันนี้จะง่ายหน่อยสะดวกหน่อยนะคะท่านมีโทรศัพท์แบบ Smart Vote เอ่อ Smart Phone อยู่แล้วเนาะเราก็โหลดแอปพลิเคชันมาไว้นะคะแล้วก็ได้ข้อมูลทั้งผู้สมัครและในวันเลือกตั้งในวันที่แปดกุมภาพันธ์เนี่ยก็จะมีข้อมูลแบบ การนับคะแนนในแต่ละหน่วยให้เราได้ทราบด้วยนะคะแล้วก็จะมีข้อมูล ผู้สมัครรับเลือกตั้งมีข้อมูลของพรรคการเมืองนะคะมีห้วงเวลาของการทำงานของทางคณะกรรมการการเลือกตั้งให้เราได้ทราบด้วยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะก็เรา สามารถโหลดแอปพลิเคชัน Smart Vote มาไว้ในมือถือของเราก็ได้นะคะ ในส่วนของ ข้อแตกต่างนะคะความเหมือนหรือว่าแตกต่างการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการออกเสียงประชามตินะคะอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือในส่วนของการจำกัดสิทธิ์นะคะหากว่าในส่วนของการเลือกตั้งสสเนาะถ้าหากว่าไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและไม่แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะจะถูกจำกัดสิทธิ์นะคะคือสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่น หรือว่า สิทธิ์ในการสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภานะคะสมัครรับเลือกเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านตามกฎหมายว่าด้วย ลักษณะปกครองท้องที่นะคะหรือว่าสิทธิ์ในการดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการการเมืองและข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมืองตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการรัฐสภานะคะรวมทั้งสิทธิ์ในการดำรงตำแหน่ง ของผู้บริหารท้องถิ่นต่างๆนะคะเลขานุการผู้ช่วยเลขานุการประธานที่ปรึกษา ที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่นเหล่านี้ ท่านจะถูกจำกัดสิทธิ์นะคะ ผู้ ในส่วนของ อีกตัวหนึ่งก็คือการยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะเราก็จะไม่มีสิทธิ์ในการยื่น ร้องคัดค้านการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะคะถ้าว่าเราไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ในส่วนของสิทธิ์นะคะ ตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่เมื่อสักครู่เนี่ยนะคะการออกเสียงประชามติก็จะเหมือนกันนะคะกับ การเลือกตั้งสสนะคะสิทธิ์ที่เราจะถูกจำกัดสิทธิ์นะคะทั้งสี่ข้อเมื่อสักครู่นะคะ แต่ว่าในส่วนของข้อห้านะคะ การในส่วนของสสเนี่ยการยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะแต่ว่าในส่วนของการออกเสียงประชามตินะคะ สิทธิ์ที่เราจะถูกจำกัดก็คือการเข้าชื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีขอความเห็นชอบในการออกเสียงตามมาตราเก้าวงเล็บห้านะคะที่มีความแตกต่างกันนะคะการถูกจำกัดสิทธิ์ก็ให้มีเวลากำหนดก็คือครั้งละสองปีนับแต่วันเลือกตั้งหรือว่าวันออกเสียงประชามติครั้งที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกเสียงไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะก็ในส่วนของการจำกัดสิทธิ์นี้สองปีเหมือนกันนะคะจะต่างกันแค่แค่ ข้อห้าก็คือ ไม่ไปเลือกตั้งสสนะคะก็จะถูกจำกัดสิทธิ์นะคะในเรื่องของการยื่น คำร้องคัดค้านการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะในส่วนของออกเสียงประชามติก็คือ เข้าชื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีขอความเห็นชอบในการออกเสียงตามมาตราเก้าวงเล็บห้านะคะ นี่ก็เป็นความเหมือนความต่างของการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการออกเสียงประชามตินะคะ การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการออกเสียงประชามติพร้อมกันในวันที่ แปด กุมภาพันธ์นะคะ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะที่หน่วย เลือกตั้งที่เรามี รายชื่ออยู่นะคะอันนี้ก็สำคัญค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะก็สำคัญเช่นเดียวกันค่ะสำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านะคะ ทั้งในเขตนอกเขตนะคะ เราต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันในวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะตามสถานที่นะคะซึ่งในส่วนของ สถานที่หรือว่าหน่วยเลือกตั้งกลางนะคะทางคณะกรรมการการเลือกตั้งได้กำหนดและแจ้งสำหรับท่านที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งในการเลือกตั้งล่วงหน้าในครั้งนี้นะคะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตในเขตไว้ท่านจะได้รับบัตรเลือกตั้งสองใบนะคะเพราะว่าในการเลือกตั้งล่วงหน้าไม่สามารถออก เอ่อไม่สามารถ ออกเสียงประชามติได้นะคะเพราะฉะนั้นในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่เราลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้นะคะทั้งในเขตนอกเขตท่านจะได้รับบัตรเลือกตั้งสองใบก็คือบัตรเลือกสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและบัตรเลือกสสแบบบัญชีรายชื่อนะคะ และ ท่านที่ไม่ได้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าและไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามปกติในวันที่แปดกุมภาพันธ์ค่ะ ท่านก็จะได้บัตรเลือกตั้งสามใบด้วยกันนะคะก็บัตรแรกก็จะเป็นบัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งบัตรที่สองค่ะบัตรสสบัตรเลือกสสแบบบัญชีรายชื่อและบัตรออกเสียงประชามตินะคะนี่ก็ในส่วนของ ผู้ที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านะคะ ท่านต้องไปใช้สิทธิ์ในการออกเสียงประชามติพร้อมกันในวันที่แปด กุมภาพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ เป็นสถานที่ที่เราลงทะเบียนไว้เช่นเดียวกันนะคะท่านก็จะได้บัตร ในการออกเสียงประชามตินะคะเห็นไหมคะว่าในส่วนของการ เลือกตั้งในครั้งนี้นะคะส่วนหนึ่งค่ะหลายท่านที่ไม่ได้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้นะคะอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วไม่ได้ไปไหนนะคะก็ออกไปใช้สิทธิ์กันนะคะในวันนั้นเราจะได้บัตรเลือกตั้งสามใบด้วยกันเน้นย้ำนะคะเพียงแต่ว่าเราต้อง เอ่อทำการเลือกตั้งสสก่อนนะคะและหลังจากเลือกตั้งสสเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมาทำการออก เสียงประชามตินะคะจะไม่ได้บัตรไปพร้อมกันสามใบนะคะเพียงแต่ว่าอยู่ในห้วงเวลาที่ใกล้เคียงกันนะคะอย่างเช่นเมื่อไปถึงหน่วยเลือกตั้งแล้วนะคะใช้สิทธิ์ตัวแรกเลยก็คือการใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะท่านก็เข้าไปที่หน่วยนะคะตรวจสอบรายชื่อย้ำนะคะตรวจสอบรายชื่ออีกครั้งหนึ่งแล้วก็จำลำดับ ว่าเราอยู่ในลำดับไหนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งนั้นนะคะ แล้วก็เข้าไปนะคะแจ้งต่อคณะกรรมการประจำหน่วยนะคะลงลายมือชื่อในบัญชีรายชื่อของผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะเขาจะมีบัญชี รายชื่อนะคะเราก็ลงลายมือชื่อกำกับให้ชัดเจนว่าเราได้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วนะคะหลังจากนั้นก็ รับบัตรเลือกตั้งสองใบด้วยกันนะคะจากทางคณะกรรมการในบัตรเลือกตั้งค่ะให้เราเขียนชื่อของเราให้ชัดเจนบนต้นขั้วของบัตรเลือกตั้ง นะคะถ้าหากว่าไม่ถนัดเขียนโดยเฉพาะกลุ่มของผู้สูงอายุนะคะกลุ่มของผู้เฒ่าผู้แก่ที่ท่านอาจจะเขียนหนังสือไม่ถนัดนะคะเดี๋ยวทางคณะกรรมการคณะกรรมการประจำหน่วยนี้ก็จะมี ตัวพิมพ์ หัวแม่มือนะคะ ให้เราได้พิมพ์เพื่อแสดงตัวตนว่าเรามาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะหลังจากนั้นนะคะหลังจากลงมาลายมือชื่อหรือว่าพิมพ์ลายมือชื่อเรียบร้อยละนะคะทางคณะกรรมการประจำหน่วยก็จะให้บัตรเลือกตั้งของเรานะคะ สองใบด้วยกันนะคะบัตรหนึ่งเป็นแบบแบ่งเขตเลือกตั้งอีกบัตรหนึ่งเป็นแบบบัญชีรายชื่อนะคะอาจจะต้องดูนิดนึงนะคะว่าบัตรนี้เลือกคนบัตรนี้เลือกพรรคนะคะดูกันให้ดีนะคะเพื่อที่เราจะไม่ทำให้บัตรเลือกตั้งนั้นเป็นบัตรเสียนะคะหลังจาก นั้นก็เข้าคูหานะคะทำเครื่องหมายกากบาท ในช่องที่เขากำหนดไว้นะคะซึ่งในบัตรเลือกตั้งนะคะคิดว่าหลายท่านคงจะเห็นตัวอย่างที่บัตรเลือกตั้งกันแล้วนะคะแต่ว่าถ้าหากว่า ยังไม่เห็นที่หน้าหน่วยก็จะมีบัตรตัวอย่างของบัตรเลือกตั้งให้เราได้ทราบ นะคะหลังจากทำเครื่องหมายกากบาทเรียบร้อยละเราก็พับ บัตรนะคะให้เรียบร้อยแล้วก็นำลงไปหย่อนในหีบบัตรนะคะซึ่งในหีบบัตรก็จะมีสองกล่องด้วยกันในส่วนของสสนะคะกล่องหนึ่งก็จะเป็นแบบแบ่งเขตอีกกล่องหนึ่งก็จะเป็นแบบบัญชีรายชื่อนะคะนี่ก็เสร็จสิ้นกระบวนการของการเลือกตั้งสสนะคะหลังจากนั้นค่ะมาอีกรอบหนึ่งนะคะมารับบัตรออกเสียงประชามติทำเหมือนกันเลยค่ะนะคะลงลายมือชื่อต้นขั้วเหมือนกันนะคะแล้วก็รับบัตรออกเสียงประชามตินะคะเข้าคูหานะคะไปทำเครื่องหมายกากบาทในช่องที่เขากำหนดเห็นชอบไม่เห็นชอบหรือ เอ่อ ไม่ประสงค์นะคะอันนี้ก็มีเหมือนกันก็แล้วแต่ดุลพินิจของพี่น้องประชาชนนะคะในการใช้สิทธิ์ใช้เสียงในครั้งนี้เป็นพลังของพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะกับการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการออกเสียงประชามติในวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าที่จะถึงนี้นะคะ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะกับช่วงของรายการของเราขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะที่ติดตามรับฟังรายการกลับมาพบกับรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ชาวจังหวัดสกลนครนะคะ ออกมาแสดงพลัง